ผู้ฟังเอ๋ย สุขสำบายทั่วแคว้น มิตรที่แก่นแฟนรายการ เสียงจารย์ครูพงษ์ขานอ่านผญามาถึงแล้ว หลานนี่แนวนามกล้วยตานีหวีบ่ใหญ่ ขอท่านผู้ฟังปลูกไว้ พอสิได้จีกตองอยู่ดอกเด้อ อยู่ดอกเด้อ 10 นิ้วอันไร้แหวนนะครับ สองแขนนบจอกอ ก็ขอกล่าวว่าสวัสดีครับนะครับ ขอกราบสวัสดีไปยังคุณพ่อคุณแม่ ย่าเอื้อยย่าอ้าย น้องนุ่งลุงป้าน้าอา ขอความสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์พูนผล ไร้ทุกข์ไร้โศกไร้โรคไร้ภัยนะครับ ขอความสุขกายสบายใจจงบังเกิดมีแก่มิตรหมอแคน แฟนหมอเพลง นักเลงหมอร้อง ญาติพี่น้องหมอพิณ ศิลปินหมอลำ ผู้มักคำผญานำกันนะครับเด้อ จ่ายผญามาวอนเว้า สำนวนเก่าชาวอีสาน มอบแก่แฟนรายการ ผ่านช่องทางทางนี้ สวัสดีเด้อท่านชาวอีสานทุกด้านฝ่าย แม่นลืมคนผู้ฮ้าย หรือเบื่อหน่ายเว้าเล่าผญาละบ่ จั่งใดก็อย่าฟ้าวลืม จารย์ครูพงษ์คนผญาเด้อ ถือว่าเป็นลูกฮ่วมบ้านหว่านฮ่วมในกระถาง ต่างว่าเป็นลูกเป็นหลานท่านผู้ฟังอยู่ทางบ้านเนาะครับเนาะ ขอแขนขอห้อย ของอยหมอมอ ขอนั่งขอมอ พอได้เว้าเล่าผญาสั่นตั๋วเนาะครับเนาะ จั่งใดก็แล้วแต่ ขอให้ช่วงเวลาที่จารย์ครูพงษ์นำผญามาเว้ามาจ๋าจี้โจ้ยกับพี่กับน้อง เป็นช่วงเวลาแห่งความสุขกายสบายใจของพี่น้องเด้อ มาสืบฮอยตา วาฮอยปู่ มรดกตกทอดนะครับ ของกินบ่กินมันกะเน่า ของเก่าคันบ่เอามาเว้า มันกะหลงมันกะลืมนะครับ 10 คนมานั่งแหน แสนคนมานั่งเฝ้า บ่ปานเงาเจ้ามาเหลื่อม จารย์ครูพงษ์คึดฮอดเจ้าพอปานไข้ขาดยานะครับ ขอบพระคุณพี่น้องหลายท่านหลายคนที่เป็นแรงจิตแรงใจให้ กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์นะครับ ฝากกดติดตามนำเด้อพี่น้องเด้อ คันเป็นไปได้ก็ขอความกรุณาเมตตาปราณีจารย์ครูพงษ์แหน่ อันโฆษณาก็อย่าฟ้าวกดข้าม เบิ่งให้จารย์ครูพงษ์จักหน่อย พอได้เป็นเหรียญมาเฮ็ดหนังสอกหนังสือนะครับ เป็นแรงจิตแรงใจในการสิมาสืบฮอยตาวาฮอยปู่ หาคำผญาม่วนๆ ปริศนาธรรมคำเว้าแต่พ่อแต่แม่ เอามาตีแผ่แก่พี่น้องนะครับ สืบฮอยตาวาฮอยปู่ รักษามูลมังคำผญาเอาไว้นะครับ บ่ได้หวังสิมาเว้าอวดอ้างให้หมางมนคนใดเด้อ เว้าด้วยความจริงใจ และหวังดีเนาะดอมท่าน มวยขึ้นมาเทิงฮ้าน สิกำหมัดกัดแข้วใส่ คันแม่นสู้บ่ได้สิลงฮ้านแล่นหนี อย่าเว้านั่นเว้านี่ มันสิเคิกเวลาเบิด จารย์ครูพงษ์เอ้ย จ่ายผญามาตำเจิด มันสิเบิดเวลาให้ไวฟ้าว มวยจั่งใดคือบ่เห็นหาว ท่านผู้ฟังเพิ่นสิซาวแส่ใส่ซะเด สิไล่ตีเข้าบ้านไปนอนเลี้ยงไก่ขายพุ้นตั๋ว ว่าซั่นว่า <laughs> ไล่ตีก็ไล่ตีซั่นตั๊วเนาะ ไก่ตัวละแสนฟาพุ้นเด้เนี่ย ไปเลี้ยงไก่ ก็ย้อนจั่งซี้ล่ะ ส่วนสิมีเวลามาเว้ามาจ๋าจีจ้วยกับพี่น้องก็แม่นยากแม่นยุ่ง ยากอีหยังแหน่ เฮ็ดอีหยังแหน่คือยาก โอ้ย เฮ็ดการเฮ็ดงานเนาะ ลางเทื่อก็เลี้ยงไก่เลี้ยงหมูพุ้นล่ะ เลี้ยงอีหยังแหน่ เว้าเป็นผญาให้พี่น้องฟังแหน่ติ ผูกไก่ไว้นั่นเด้อ ผูกช้างไว้ ขังไก่ขังหมู ล่ามงัวควายแพะแกะม้าแมวหมาไว้ ไก่กะเกือเสือโตกา ให้อาหารถูกท่า เทิงเป็ดแกบเป็ดกาหว่านเข้าไปถิ่มให้ ก็เลยได้มาเว้าผญาซั่นเด้เดี๋ยวนี้ บุ้ยติ <laughs> เศรษฐกิจพอเพียงแต่นี่แม่นซั่นตั๊วเนาะ เลี้ยงหมูเห็ดเป็ดไก่นะครับ ปลูกผักนางด่างหญ้าบ้านเฮานี่ล่ะพี่น้องเนาะ เฮ็ดอาศัยพอกิน เฮ็ดตามได้ใช้ตามมีนะครับเนาะ มื้อนี้นะครับ แฟนๆ รายการหลายท่านขอมา สิคอยเฮ็ดนะครับ ที่เพิ่นขอมาที่ติดเซ็นไว้ หนึ่ง ผญาปริศนาธรรม มื้อนี้ผญาปริศนาธรรมที่เพิ่นขอ สังมาโตนลงห้วยหากินตั้งแต่เต่า คือบ่ขึ้นโคกกว้างหาช้างค่าแพง เนี่ยเพิ่นขอมากะจัดให้เพิ่นมื้อนี้ ส่วนที่ยังติดเพิ่นไว้นะครับ ก็สิแม่นบุญผะเหวดนำ แล้วก็การเกี่ยวกับงานศพ สงสัยสิเป็นท่านพระอาจารย์มั้ง เพิ่นว่าเทศน์งานศพเป็นประจำ อยากให้เอาผญาที่เกี่ยวกับงานศพนะครับ มาเว้าแหน่ ได้เด้อขะน้อยเด้อ ผู้ข้าเซ็นไว้ก่อนเด้อ ขอเซ็นไว้ก่อนนะครับ แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับอวยพร พี่น้องก็สนใจหลาย คำผญาอวยพรต่างๆ นี่ จารย์ครูพงษ์เอ้ย เอามาสืบฮอยตา เอามาแหน่ สิพอได้ไปเว้าไปต่อยอดต่อ ดีใจนะครับ หลายท่านหลายคนเพิ่นก็เป็นนักเป่า เป็นนักเว้าเนาะ เป็นนักเป่าว่าซั่นว่า ปากมันก็เปิ้นเนี่ย <laughs> เป็นนักเว้านะครับ จ๋าจีโจ้ย เป็นโฆษก เป็นพิธีกรงานต่างๆ ผมก็ดีใจหลายที่พี่น้องจะเอาไปสืบฮอยตาว่าฮอยปู่ เอาไปเว้าต่อกันนะครับเนาะ เดี๋ยวผมสิคอยเฮ็ดทยอยลงเรื่อยๆ ในการเป็นพิธีกรการเว้า คุณพ่อคุณแม่ก็มีภูมิธรรมภูมิปัญญา คำผญาพิธีกรอยู่แล้วล่ะ อันใดที่มีแล้วก็บ่ต้องเอา อันใดที่ผมเว้าใหม่ๆ ก็สามารถนำไปสืบฮอยตาว่าฮอยปู่นะครับ ส่วนเรื่องหนังสือผญานะครับ เดี๋ยวนี้พิมพ์เรียบร้อย พิมพ์แล้ว แต่ว่าต้องตรวจทานก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ตรวจทานคำเว้าคำจ๋าจีโจ้ยแล้วก่อน หลังจากนั้นสิมีการสั่งพิมพ์ ต้องเบิ่งว่าพี่น้องสั่งหลายปานใด แล้วก็เบิ่งยอดเงินนำแน่ ฉะนั้นก็อาศัยแรงจิตแรงใจ แรงศรัทธาพี่น้องนี่ล่ะ กดไลค์กดแชร์ เบิ่งโฆษณา กดกระดิ่งเตือนให้ลูกให้หลานแน่เด้อ อย่าฟ้าวถิ่มฟ้าวป๋าจารย์ครูพงษ์เด้ อดสาเยือนนอนเฮือนฟากไม้ไผ่ บาดบุญใหญ่แล่นเข้าสินอนแป้นแผ่นกะยุง อดสาถูกินปลาทูต่างปลาแดก อดสากินน้ำง่วนซ้ำสิพ้อน้ำหัว อดสาเยือนกินข่าต่างขิงแน่เด้อ อดสาเยือนกินลิงต่างกระต่าย อดสาฟังจารย์ครูพงษ์ผู้เสียงขี้หายๆ ซ้ำพ้อยะเอื้อยยะอ้ายผู้เพิ่นเสียงดีสั่นตั๋ว สั่นตั๋วเนาะพี่น้องเนาะ เอา บ่เว้าหลายยายห่างละ เว้าไปหลายมันกะยาว มันเยิดปืดพุ่มไม้ ความเว้ากะแฮงหลาย มื้อนี้นำผญาปริศนาธรรมที่ยะเอื้อยเพิ่นขอมา สังมาโตนลงห้วยหากินตั้งแต่เต่า คือบ่ขึ้นโคกกว้างหาช้างค่าแพง กะสิมาแปลมาไขพี่น้องฟัง คำว่า สังมาโตนลงห้วยหากินตั้งแต่เต่า คำว่าเต่าเนี่ยเป็นของต่ำนะครับ คือคนเฮาเนี่ยมักเสาะแสวงหาแต่อบายมุขของต่ำ เต่ามันอยู่น้ำ เพิ่นเอิ้นว่าของต่ำ บ่แม่นว่าเต่าของผู้สาวผู้น้อย บางคนก็คิดแต่เรื่องอันเดียวนั่นเด้น่ะเนาะ ไวแท้ดอก อันกระเซาะแกะแซะอีเลอเปอเสือ คิดแต่เรื่องจั่งซั้นล่ะ <laughs> เต่าคือของบ่ดี การพนันขันต่อเหล้ายาป๋าปิ้งเนี่ย เพิ่นจั่งว่า ไฟไหม้ป่าไม้หุ่นไฮ่กะยังเหลือ ไฟไหม้เฮือนไหม้ซานที่ดินกะยังค้าง แต่ถ้าหากมัวเมาเล่นบัตรเบอร์เบี้ยโบก มันสิเกลี้ยงอ้อยต้อยเป็นข่อยเฒ่ามือตาย นั่นอย่าไปหาเฮ็ดหาทำของเนี่ย มันเป็นของต่ำ พวกการพนันขันต่อเหล้ายาป๋าปิ้งนี่ อย่าไปโตนลงห้วย อย่าไปหากินแต่เต่า มันสิเอาโตบ่รอดจอดบ่ถึง นั่นน่ะ เพิ่นจึงเว้าเป็นข้อคิดปริศนาธรรมสอนลูกสอนหลาน โดยเฉพาะผีหกโต ผีหยังแน่ล่ะ เอ้า เห็นบ่ ผีหกโต บ่แม่นว่าหวยหกโตนะ ผีหกโต ผีหกโตมีหยังแน่ให้ระวัง นี่คือเต่า ผีที่หนึ่งชอบดื่มสุราเป็นอาจิณ เพิ่นว่า ไม่ชอบกินข้าวปลาเป็นอาหาร เนี่ย ผีตัวที่หนึ่งเนี่ยมักดื่มเหล้าดื่มเบียร์ดื่มของมึนเมาออกไปกินเบิด กินพอหอมปากหอมคอเป็นยาเป็นกระไสได้อยู่เด้ กินแบบหัวปักหัวปั๊ม โอ้ย เวียกบ่การงานบ่สร้างนี่มันอยู่บ่รอดจอดบ่ถึง คันมีผัวมีเมียมันก็สิได้เลิกลาป๋าถิ่ม นี่ผีตัวที่หนึ่ง ผีที่สองชอบเที่ยวยามวิกาล ไม่รักบ้านรักลูกรักเมียตน นี่ผีเต่าตัวที่สองของบ่ดี มักเที่ยวเล่นเสียเงินเสียคำไปคาราโอเกะเละตุ้มเป๊ะผิดกันระหว่างผัวระหว่างเมียจั่งซั้นนั่นนะ พินิจพิจารณาเอา ผีตัวที่สามเฮ็ดหยัง ชอบดูการละเล่นไม่ละเว้นบาร์คลับละครโขน เนี่ย มักไปเบิ่งหนังเบิ่งหมอลำเบิ่งนั่นเบิ่งนี่ บ่จักอยู่ในเฮือนในซาน บ่จักว่าเฮามีลูกมีเมียละเด้ มีผัวละเด้ ต้องฮู้จักเบิ่งแนว บ่แม่นวัยรุ่นแล้ว จั่งซั้นนะ ผีที่สี่ คบคนชั่วมั่วกับโจร อันนี้คบหมู่ชั่ว หมู่ก็สิพาไปลักเล็กขโมยน้อย มันสิผิดนะ ติดน้อยก็ติดคุกติดตารางนั่นนะ ผีที่ห้าชอบเล่นม้ากีฬาบัตรสารพัดถั่วโปไฮโลสิ้น อันนี้เล่นยาบอกยาบ้า เล่นยาม้า อันเล่นให้โบกไพ่ไฮโล อันนี้เนี่ยก็เบิดเด้เนี่ย อันนี้สำคัญแฮงเด้อ เจ้าอย่ามัวเมาเล่น สิหากินบ่กุ้มปาก เพิ่นยังว่า เมาแต่เล่นโบกไพ่ ไฟสิไหม้ครอบครัว ให้เจ้าพายแจวจ้ำหาบ่อนมันดี อันชีวานาทีหากจั่งคือสายน้ำ น่ะ มันเป็นจั่งซั้นเด้ ผีที่หกนี่ ผีหยังล่ะ ผีที่หก เกียจคร้านการทำกินนะ นี่ มีทั้งสิ้นหกผี อัปปีเอ๋ย นะ ผีตัวที่หกเนี่ยมักเกียจคร้านการทำอยู่ทำกิน รอคอยวาสนา ถ้าแต่เทวดามาบอกสองโตสามโตสิซื้อเลขวันที่ 1 16 บ่แม่นแนวเด้ ระวังไว้เด้ วันที่ 1 16 เห็นบ่เขาเว้าผญานะ ได้ยินเสียงแซวแซวตึงวันที่ 1 หรือ 16 จารย์ครูพงษ์เอามาจาสาธกยกประเด็นหลายคนฮู้ ผู้โชคดีนั่นมีหน่อย คนละร้อยนั่นกะหายากผู้ฟังเอ้ย แต่ผู้ปากบ่ได้กะหลายล้นนับบ่ไหว แสนเสียใจบ่อยากเว้าคำเก่า เลขหวยกิน หวยใต้ดินมันพาเหงา ซื้อบ่เซาแฮ่งเบิดเพิ่ม เลขหลักเดิมได้ 25 เลขปัญหาได้ 54 เพิ่นว่า เลขไปขอนำผีได้มา 439 เบิดคำเว้ากะบ่ปาน เลขหลวงพ่อกะพ่องนั่น ว่าแม่นกันได้ 36 เพิ่นว่า ไปเบิ่งเลขรถนายกกะได้มาอีก 79 นะ หาเงินเอาไปซื้อ หรือว่าเซ็นเป็นหนี้กะยังว่า บัดว่าเลขออกมา ผัดบ่ใกล้ พอปานไข้ป่วยเป็นปี พี่น้องเอ้ยนะ มันเป็นจั่งซั้นเด้ หาเงินไปซื้อเลข จักแม่นเลขหลวงตา เลขวัดปอกวัดภู เลขผู้นั่นผู้นี่ เลขรถนายก นายก เลขนั่นเลขนี่ เลขหลวงพ่อ ไปซื้อแล้ว เป็นจั่งใด เลขออกมาผัดบ่ใกล้ พอปานไข้ป่วยเป็นปี เป็นหนี้เป็นสิน นั่นน่ะ นี่มันสำคัญ อันนี้คือเต่า สังมาโตนลงห้วยหากินตั้งแต่เต่า พวกการพนันขันต่อเที่ยว เลาะเล่นขี้คอกขี้คร้านพวกนี้เนี่ย คือเต่า ส่วนว่าสังบ่ขึ้นโคกกว้างหาช้างค่าแพง โคกกว้างอันไหน ช้างคือมงคล ประเทศไทยเฮาช้างเป็นสัตว์มงคล คือบุญกุศล คือทาน ศีล ภาวนา เฮาคือบ่หา เฮาคือบ่เฮ็ด เฮาคือบ่สร้าง นั่นน่ะนะ การทำทานคือการให้ ทำใจอย่าให้เปื้อนฝุ่นพี่น้องเอ้ยนะ เพิ่นบอกไว้นะ ตั้งจิตใจให้เป็นบุญ ยามสิทานแต่ละครั้งให้ใจมั่นต่อทาน จั่งสิสุขเลิศล้ำ บ่ได้ต่ำนอมัวหมอง จิตใจปองตามทาน ส่วงบุญสิหนุนเนื่อง อย่าสู่เคืองเพียรทานให้ บุญสิใสใจสิซอย ทานเทื่อเล็กทานเทื่อน้อย บุญสิได้ส่งสนอง เนี่ยคือหลักการทาน ขึ้นโคกหาการเข้าวัดเข้าวา เนี่ยคือขึ้น ลางเทื่อพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าอยู่ในวัดป่า วัดภูก็ขึ้นไปกราบไปไหว้ไปทำบุญสุนทาน เนี่ย ทาน เนี่ย ช้างคือจักทาน ทานละแม่นหยัง ศีล บัดเดี๋ยวนี้ ศีลก็รักษาศีลติละ เว้าเป็นผญาเนี่ย เอาศีลบ่ เพิ่นว่าศีล ศีลนี่เป็นของดีอันล้ำค่า จงรักษาทุกเขตข่าย อาศัยส้นดอกเพิ่งพา ผู้ใดศีลมีนี่ สิบ่เกิดชั่วช้า ฮักษาเด่นเป็นประจักษ์ ผู้ฟังเอ๋ย มีแต่คนหอมฮักอุ้มอ่องประคองไว้ คันผู้ใดมีไว้สีสดใสอยู่เฒ่าชั่ว รักษาตัวกลัวบาปฮ้าย ตายแล้วสู่สวรรค์พุ้นแล้ว นั่นเห็นบ่ รักษาศีลบ่ว่าสิเป็นศีลห้าศีลแปดก็ไปรักษา นั่น นี่คือช้างมงคล ส่วนอีกช้างมงคลตัวหนึ่งคือหยัง ภาวนา ภาวนาคือหยังล่ะ เอา ภาวนาคืออบรมให้จิตใจไกลกิเลส เพิ่นว่า ที่เป็นเหตุชั่วช้าอยู่ในร่างให้ห่างหนี เอาโตผีโตเป้าโตโพงที่มาหลอก เอามันออกจากร่างวางไว้เรื่องบ่ดี เฮ็ดจั่งซี้เพิ่นเอิ้นว่าภาวนา ผู้ฟังเอ๋ย นั่งหลับตาแล้วทำใจให้ห่างไกลพวกมารฮ้าย ทำจิตใจให้คือฝ้าย ขาวยองใยปานหมากนุ่น ภาวนาเอาบุญทำคุณดีเฮ็ดไว้เจริญแท้แน่นอน สาธุนะ ภาวนาเอาจิตใจพวกกิเลสชั่วช้าออกจากจิตใจเฮา ให้มันใสยองใยปานหมากนุ่นขาวปานฝ้ายนะ นี่ล่ะเพิ่นจั่งว่าภาวนา ทานศีลภาวนา คือการขึ้นโคกกว้างหาช้างค่าแพง ไปวัดไปวา ไปทำทานรักษาศีล เจริญจิตตภาวนาจั่งซั้นเด้อ นี่บทผญาที่เพิ่นบอกว่าสังมาตนลงห้วยหากินตั้งแต่เต่า คือบ่ขึ้นโคกกว้างหาช้างค่าแพง แปลให้ฟังแล้ว หวังว่าสิถืกเอิกถืกใจและก็เข้าใจในข้อคิดปริศนาธรรมบัดนี้เนาะ ขอบคุณยายเอื้อยเพิ่นขอมากะจัดให้ละเด้อ ส่วนผู้อื่นเซ็นไว้เดี๋ยวสิคอยทยอยเด้อครับเด้อ เอา คลิปนี้เอาส่ำนี้ซะก่อน ให้พี่น้องอยู่ดีกินแซ่บ อยู่แจบกินนัว อย่าเจ็บ อย่าจน อย่าหม่น อย่าหมอง อย่าฮ้อง อย่าไห้ อย่าไข้ อย่าโซ อย่าหัวโตก้นปอด แล้วอย่าลืมคิดฮอดจารย์ครูพงษ์แน่เด้อ สุขกับมั่ง ฮั่งกับมี สวัสดีครับ